ดื้อ มันก็จะตกน้ำใส่ ดูก็ ตกน้ำด้วย
อ้าวน้อง น้องอาร์ตครับน้องอาร์ตเอาผ้าขึ้นมาเช็ดรถแม่เหมือนพี่โอ๊คหน่อยเร็ว ทำอะไรกันถึงขั้นตอนไหนแล้ว
เปียงล้างสบู่ แม่พ่นจับยังไงก่อนนะเปียงอยู่ หมุนหมุน ได้ไหม ยังยังเลอะอยู่เรายังนิดเดียวอยู่
โอ้เหมือนได้รถใหม่เลยนี่ ลูกชายล้างรถให้
ว้าว อ้าวอ้าว
ใครใครเข้ามา
ล้างรถ ล้างรถ
พี่โอ๊คล้างแต่ไม่เห็นอาร์ตล้างเลย
ยังขาด
อาร์ตไม่เห็นล้างรถแม่เลยเนี่ย
เนี่ยมันมันเล่นมันเล่นมันเล่นอยู่ แม่โอเคแม่แม่โอเคอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกเปลี่ยนกันเปลี่ยนผ้ากัน
ผ้านี้มันถูได้ง่าย
อ่า
มันก็สะอาดขึ้นแหละ แต่ผ้านั้นแหละ
แบ่งแบ่งแบ่งน้องหน่อยลูกพี่โอ๊คไปเอาเดินลูกไป
ไอ้อันนี้มันถูอันนี้มัน
เออเดี๋ยวก็เอาน้ำล้างแล้วเนาะ
สลับกันสลับ